โง่ไม่มีใครรู้จัก
ไงโง่ควาย
ฟังกูนะเว้ย
ถุน
ฟังกูนะมึงอะไอ้พวกมึงอะมึงฟังกูนะแม่มึงอะซื้อโทรศัพท์มาให้อะแม่มึงขาย
ปัญญาอ่อน
โทรศัพท์มาให้มึง
ปัญญาอ่อน
เหี้ยออกดิสดีแล้วออกดิสดีแล้วไม่ได้ไอ้เหี้ยโดนด่า
แม่มึงนี่เจ็บผีไอ้เหี้ยแม่มึงเจ็บผีซื้อโทรศัพท์มาให้ไอ้เหี้ย ทำทรงเหี้ยพอยืนงงพวกทำไรเหี้ย
ไม่คนละกี่บาทครับ
สภาพไม่จะทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ครับไอ้เหี้ยกระจอกมึงอ่ะแม่มึงขายหีซื้อโทรศัพท์มาให้นี่มึงภูมิใจป่ะไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือนเหมือนแม่มึงเลย
พี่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 กินข้าวยังไง
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัส
ตามแล้วยังไปไหม
แม่มึงเลยได้หมาเกิด
แค่ไป
สภาพไอ้เหี้ยสภาพอยู่หน้าแสกูไอ้เหี้ยมันเป็นภาพนี้มึงอ่ะอยู่ในสูงส่งเท่ากูนะครับไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ยสบายไอ้เหี้ยโง่
ไม่
ปากแม่มึงเป็นใครอ่ะไอ้เหี้ย
โนเนมแม่มึงอะ
เป็นใครมึงเป็นใครให้กูปากมึงเป็นใครเป็นแม่ก่อนไม่ได้เป็นนะแต่กูไอ้เหี้ยแม่มึงกูพ่อ
ยัดปากมึงไอ้เหี้ย
เรียกกูพ่อดิเรียกกูพ่อดิฮัลโหลเรียกกูพ่อดิแม่มึงโดนกูเย็ดขี่ให้ตังค์ไปซื้อโทรศัพท์
ร้องร้อง
อะไรอ่ะ
เหี้ยแม่มึงอะโดน
อะไรอ่ะ
แม่เอาโทรศัพท์
อะไรอ่ะอะไร
ไปยัดไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงถามแม่มึงกดขี่
ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ย
มึง add เฟซมาคุยกับกูดิไอไอ
ปัญญาอ่อนนะไอ้เหี้ยโง่ปัญญาอ่อนนะครับไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ไอสนุกเกอร์
เขาไอ้เหี้ย
มันจะไอ้เหี้ยมันจะกระซิบอะไรเหี้ยอะไรสัตว์
มันจะกระซิบแฟนมึงแอบแม่เล่นเหรอไอ้เหี้ยโง่ฮะไอ้ควายมึงอ่ะไอ้เหี้ยโง่
ร้องเรียบร้อยร้องไห้แล้วมั้ง
สนุกเกอร์
จริงร้องไห้ป่ะ
สนุกเกอร์กูจะมี